พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการจัดงานสัมมนาเทคนิค รถ automatic รุ่นใหม่ล่าสุด Aerox 155cc ซึ่งจัดขึ้นที่สถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ Yamaha หรือ YRA เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2559 ที่ผ่านมา ในช่วงแรกเราจะมาฟังรายละเอียดคร่าวๆของการจัดงานสัมมนาครั้งนี้เป็นอย่างไรลองฟังกันดูครับ
ผมชื่อวิภูนะครับ เป็นผู้จัดการอาวุโสแผนกวางแผนและกลยุทธ์การตลาดบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ครับ โจทย์ของการ develop ก็คือ 1 ต้องเป็นรถ automatic sport ที่มีขนาด ญี่ปุ่นใช้คำว่า proud body size ครับ คือขนาดไม่เล็ก แต่ว่าไม่ใหญ่จนกระทั่งเข้าไปในตลาด segment premium เหมือน NMAX หรือ PCX คุณลักษณะเด่นของรถเนี่ยก็คือ Product Feature ที่เราใส่เข้ามามีอะไรบ้าง อันแรกสี เนื่องจากรถเรามี 3 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชัน ABS เวอร์ชันที่ 2 คือ R version แล้วก็ Standard version ก็คือเพื่อให้ราคาเข้าถึงได้ทุกกลุ่ม ของผมวันนี้session ผมหมดแค่นี้ขอบคุณมากครับ
ก็กราบสวัสดีพี่พี่ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะเรื่องของแนวทางในการทำการตลาดของเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้มีในเรื่องของการทำแผน ว่าเราจะทำตลาดรถกับรถตัวนี้ยังไงบ้างนะครับผมในเรื่องของสื่อต่างๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางของ TYM ของ Yamaha เราเนี่ยนะฮะก็จะ run ในเรื่องของตัวโซเชียลมีเดียนะครับ Facebook Instagram Google อะไรอย่างนี้ต่างๆ YouTube นะฮะก็จะมี run อยู่ ยังไงก็ติดขัดประการใดผมก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับพี่
ลงพิสุทธิวงศ์นะครับ มาจากแผนกวางแผนและพัฒนาชิ้นส่วนอะไหล่นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ accessory ของรถรุ่นนี้นะครับ โดยรายการอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยครับก็คือเราจะมีตั้งแต่พื้นฐานเลย คือตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ cosmetic เป็นขั้นเริ่มต้นนะครับ แล้วส่วนไปจนถึงจุด ด้านบนเนี่ยครับเป็นเรื่องของสมรรถนะ performance ขอบคุณครับ
ครับขอแนะนำ ตัวเป็นทางการนะครับ ผมพิริยะทิพย์จักขุนะครับ เป็นผู้จัดการอาวุโสในส่วนของแผนกฝึกอบรมนะครับ ตัวเรือนไมล์ก็จะเป็นตัว LCD นะครับ หน้าจอ LCD ซึ่งมีขนาดอยู่ประมาณ 5.8 นิ้วก็ใหญ่พอสมควรในส่วนของมากับตัวรถนะครับ ส่วนไฟหน้าเป็น LED ที่บอกนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ดวงนะครับ ก็จะใช้ไฟเป็นในส่วนของไฟต่ำ2ดวง ไฟสูงอีก 2 ดวง เป็น 4 ดวงของไฟหน้าแบบ LED แล้วก็ เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ ขอบคุณครับผม
ครับ
ก่อนหน้านี้ยามาฮ่าได้มีการเชิญสื่อมวลชน 4 ประเทศ ประกอบไปด้วยเวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย และไทย ไปร่วมงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับที่เซปังเซอร์กิต ประเทศมาเลเซีย วันที่ 29 ตุลาคม 2559 ที่ผ่านมา โดยไทยกับอินโดนีเซียนั้นจะใช้ชื่อว่า Aerox 155cc ส่วนเวียดนามกับมาเลเซียนั้นใช้ชื่อว่า NVX มี 3 แบบให้เลือกใช้ประกอบไปด้วยเวอร์ชัน Standard เวอร์ชัน R และ ABS เวอร์ชันจุดเด่นของ Aerox 155cc ก็คือเรื่องของรูปแบบดีไซน์ที่มีความแหลมคมโฉบเฉี่ยว สไตล์สปอร์ตที่มีกล้ามเนื้อแข็งแกร่ง บึกบึน โดยที่ไฟหน้าเป็นแบบ LED 4 ดวง มีพื้นที่เก็บของใต้เบาะนั่งขนาดใหญ่ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง 1 ใบ เครื่องยนต์ Blue Core Technology นะครับขนาด 155cc พร้อมด้วยวาล์วแปรผัน VVA หรือ Variable Valve Actuation นะครับวาล์วแปรผันนี้จะทำงานที่ 6,000 รอบต่อนาที โดยที่รอบต่ำถึงรอบกลางนะครับจะทำงานเพียงแค่ 2 วาล์วต่อเมื่อรอบเครื่องยนต์ถึง 6,000 รอบแล้ว แรงดันน้ำมันเครื่องจะทำให้สลักเข้าไปขัดกับวาล์วทั้ง 4 ตัว ให้ทำงานพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้น VVA จะเป็นระบบที่มีการทำงานตั้งแต่รอบต่ำรอบกลางและรอบสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด อัตราเร่งยอดเยี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้นใครหลายคนที่ต้องการเรื่องของ performance สมรรถนะที่โดดเด่นเร้าใจ Aerox 155cc นั้นจะให้อัตราเร่งที่เหนือกว่าคู่แข่งขันในขณะนี้สำหรับ R version นั้นจะมี 2 สีให้เลือกใช้ก็คือ สีน้ำเงินเทาคันนี้ และสีดำเหลือง โดยมีจุดแตกต่างอยู่ที่หน้าจอ LCD สีแดง ให้ความคมเข้มเร้าใจแบบสปอร์ตนะครับขณะเดียวกันนั้นก็มีโช้คอัพหลังแบบ sub tank ที่แตกต่างไปจากรุ่นอื่นๆ จุดเด่นตรงนี้ทำให้หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ามันมีความเป็นสปอร์ตที่เร้าใจ ในส่วนของกุญแจจะเป็นแบบ shutter key นะครับมีม่านชัตเตอร์ปิดรูกุญแจ และหลายคนที่ชื่นชอบจานดิสเบรกที่เป็นแบบคลื่นนะครับรุ่นนี้เวอร์ชัน R จะมีให้ใช้เพียงรุ่นเดียวเท่านั้นครับ ภายในเครื่องยนต์ของ Aerox 155cc นั้น มีจุดเด่นก็คือเรื่องของการใช้ลูกสูบแบบ forged อัดขึ้นรูป กระบอกสูบ DiASil ทุกรุ่นนะครับทุกแบบใช้เหมือนกัน พร้อมด้วยเพลาข้อเหวี่ยงแบบเยื้องศูนย์ และมีกระเดื่องแบบลูกปืนนะครับให้การทำงานที่เต็มประสิทธิภาพนะครับให้พลังแรงม้าสูงสุดอัตราเร่งดีเยี่ยม โดยทั้ง 3 เวอร์ชันนั้นจะมีระบบ VVA เป็นพื้นฐานของการทำงานเครื่องยนต์ และนี่ก็คือจุดเด่นของ R version นะครับก็คือโช้คอัพแก๊สที่มีกระปุก sub tank สีทอง ให้ความโดดเด่นเร้าใจในสไตล์แบบสปอร์ต และเวอร์ชันท็อปสุดของ Aerox 155cc ก็คือ ABS version คันนี้นี่เองครับ มี 2 สีที่เลือกใช้ก็คือสีขาวและสีเทา โดยที่ Yamaha ได้มีการใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปครบทุกฟังก์ชันครับ โดยมีระบบ Start Stop System นะครับก็คือระบบหยุดเครื่องยนต์อัตโนมัติในขณะจอดนิ่งอยู่กับที่ และสามารถติดเครื่องยนต์ขึ้นมาได้เพียงแค่บิดคันเร่งเท่านั้น นี่คือระบบที่มีการออกแบบใหม่ ให้เกิดความประหยัดมันเชื้อเพลิง โดยผู้ขับขี่เพียงแค่พกกุญแจติดตัวไว้นะครับแล้วก็บิดปุ่มตรงนี้ จากนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์แบบปกติ โดยไม่ต้องมีการเสียบกุญแจแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่หลายคนนะครับอาจสงสัยในการทำงานระบบ Smart Key ในส่วนถังน้ำมันนั้นอยู่ตรงกลางระหว่างขานะครับเป็นถังน้ำมันที่เน้นการใช้งานแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงจากรถไม่ต้องเปิดเบาะแต่อย่างใดยามาฮ่าวางเป้าหมายในการออกแบบครั้งนี้อยู่ที่เรื่องของขนาดมิติรถที่ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ามันมีขนาดที่ปราดเปรียวและคล่องตัวนะครับรุ่นนี้เป็นเวอร์ชัน ABS เพียงรุ่นเดียวหรือรุ่นท็อปสุดของ Aerox 155cc มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับระบบ VVA นะครับว่าทำงานที่ความเร็วเท่าไหร่ และมีอะไรเป็นที่สังเกตให้เห็นชัดเจนว่า VVA นั้นมีผลต่อการทำงานของเครื่องยนต์ เราสามารถสังเกตได้อย่างง่ายดายนะครับเมื่อความเร็วถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนหน้าปัดนะครับจะมีสัญญาณขึ้นมาบอกว่า VVA กำลังทำงานอยู่ เพราะฉะนั้นผู้ขับขี่จะรู้สึกได้ทันทีว่าอัตราเร่งจะพุ่งขึ้นมาจากการทำงานของระบบ 4 วาล์วซึ่งระบบนี้นะครับจะทำให้เครื่องยนต์นั้นมีแรงบิดในรอบต่ำถึงรอบปานกลางที่ดีเยี่ยม จากนั้นในรอบปานกลางถึงรอบสูง จะมีการส่งอัตราเร่งได้อย่างเร้าใจ ในส่วนของยางหลังนั้นนะครับยามาฮ่าจัดเต็มขนาดหน้ากว้างถึง 140 มิลลิเมตรซีรีส์ 70 นะครับรวมถึงวงล้อขนาด 14 นิ้วหน้าหลังครับ แต่นอกจากไฟหน้า LED แล้วไฟท้ายไฟเลี้ยวก็ LED เช่นกัน กรอบไฟท้ายและไฟเลี้ยวเป็นแบบใสนะครับให้การส่องสว่างที่สวยงามยามค่ำคืน และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของ Yamaha Aerox 155cc ในโอกาสหน้าเราจะมาเจาะลึกถึงรายละเอียดต่างๆ บนตัวรถว่ามีอะไรกันบ้าง และในงานสัมมนาครั้งนี้นะครับได้มีการเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้สัมผัสมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้อย่างใกล้ชิด ซึ่งสื่อมวลชนเองก็ต่างให้ความสนใจกันอย่างมาก ด้วยการถ่ายภาพและเก็บรายละเอียดต่างๆ ไปอย่างมากมายทีเดียว สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Yamaha Aerox 155cc นั้นมี 3 เวอร์ชันให้เลือกก็คือ ABS เวอร์ชันรุ่นท็อปสุด มีสีขาวและสีเทาให้เลือกใช้ R เวอร์ชันนะครับสีดำเหลืองและน้ำเงินเทา Standard Version นะครับก็มี 2 สีก็คือสีขาวและสีแดง โดย Yamaha จะมีการเปิดให้จองอย่างเป็นทางการที่งาน Motor Expo 1 ธันวาคมที่จะมาถึงนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามมาต่อไปในโอกาสหน้าครับ